คุณพลพีสุวรรณชวี สสโคราชพรรคภูมิใจไทยนะคะก็กล่าวถึงกรณีที่คุณธนดลนะคะลงพื้นที่เนี่ยแหละนะคะบอกว่ามีเสียงบ่นจากคนโคราชเข้ามาพอสมควรถึงพฤติกรรมของนายธนดลที่กำลังทำลายความน่าลงทุนของพื้นที่อำเภอปากช่อง
ครับ อืม
ซึ่งถือเป็นแหล่งเศรษฐกิจค่ะเพราะว่าที่ดินซึ่งถูกตรวจสอบปรากฏว่ามีโฉนดถูกต้องตามกฎหมายแต่นายธนดลจ้องจับผิดไม่หยุดคุณพลพีบอกว่าการตรวจสอบทำได้แต่ถามว่าที่นายธนดลทำอยู่เป็นไปตามหน้าที่มีความบริสุทธิ์ใจหรือไม่เพราะมองมุมไหนมันก็เป็นการกลั่นแกล้งทางการเมืองอย่างชัดเจนถ้าไม่ใช่เรื่องการเมืองนายธนดลจะลงมาหรือไม่ ตั้งเรื่องมาเองทำตัวเป็นคนดีแต่กำลังสร้างความวุ่นวายค่ะ คุณพลพีนะเรียกร้องบอกว่าท่านประธานหอการค้านายกสมาคมต่างๆต่างช่วยกันออกมาสู้บ้างส่งเสียงดังๆหน่อยอย่าให้ ใครคนใดคนหนึ่งเนี่ยมาทำให้เศรษฐกิจพังไปกว่าเดิมถ้าปล่อยไว้ไม่ทำอะไรเลยเดี๋ยวเกิดเรื่องแบบนี้ขึ้นอีกลงมาแต่ละครั้งไม่ได้มีอะไรมากไปกว่าเกมทำลายล้างการเมืองค่ะ
ครับ อืม เขาก็มองไปเรื่องของการเมืองอะนะฮะแต่จะจริงแท้อย่างไรนะก็ต้องไปติดตามตรวจสอบกันอีกครั้งหนึ่งก็แล้วกัน
ค่ะ ค่ะ